สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายการ
ติ่งศาสตร์
เฮ้ยใช้คำว่ารายการวะ ก็ถูกแล้ว เออเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นอะไรไม่กูเนี่ยเราเป็นอะไร
เราเป็นอะไร
ประเด็นวันนี้นะคะของเราที่เราจับได้ครั้งที่แล้วก็คือ
แฟนคลับเป็นหน้า
แฟนคลับคือเอออ่ะสามสองหนึ่งไป
แฟนคลับเป็นหน้าตาศิลปิน ใช่ไหม จริงไหม หรือเปล่า ยังไง
เออ มันยังไงเฮีย
เออ คิดไงกับคำนี้
เออ
คะคุณเพียร
ก็ส่วนตัวคิดว่าใช่ เพราะว่าเคยประสบพบเจอนะคะ ตอนที่อ่าช่วงนั้นเป็นช่วงแบบมัธยม
น้องคนนี้ประสบพบเจอเหตุการณ์มัธยมค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นติ่งเกาหลีไงเออแล้วช่วงนั้นเกาหลีก็คือจะค่อนข้างแบบ
อ่า อ่า อ่าเข้าใจ
มันก็
fever เหรอ
ยอร์แล้วมันก็จะแบบ <laughs> ก็จะเกิดการแข่งขันของบอยกรุ๊ป
โบย
บอยกรุ๊ป บอยกรุ๊ป A กับบอยกรุ๊ป B อย่างงี้ใช่ปะแล้วคือแฟนคลับแม่งก็จะแบบตีกันอะมันก็จะชอบมีคำเคลมว่าแบบว่าวงอันดับหนึ่งของเกาหลีในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ ยายายา
แต่ละแบบแต่ละสำนักมันก็จะตี แบบตีพิมพ์ตีเขาเรียกว่าอะไร
พาดหัวอ่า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 นิยาม
นิยามแล้วกันเออนิยามว่าแบบเออบอยบอยกรุ๊ป A เนี่ยก็อันดับหนึ่งบอยกรุ๊ป
อ่า
B ก็ B
บรี
<laughs> วันนี้เป็นอะไรนะบอยกรุ๊ป B ก็อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับมันก็เลยแบบถกเถียงกันว่าแบบเอ้ยของผมอะอันดับหนึ่งของจริงโน่นนี่นั่นแล้วก็แบบเกิดการ toxic กันข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคือตอนนั้นอะก็ตามทั้งสองวงใช่ปะแล้วก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ตามละกันรำคาญแฟนคลับแล้วก็ทำให้แบบก็ไม่ตามศิลปินไปเลยอืมเพราะว่าแบบ
อืม อืมอืม
แม่งน่ารำคาญอะเออใช่แล้วตอนแต่แต่คิดว่า
เข้าใจ
ถ้าถ้าในอีกมุมหนึ่งก็คงจะแบบว่า อ้าวแล้วทำไมก็ชอบตัวศิลปินนี่พออยู่ใน commu แฟนคลับแล้วแล้วไม่อยากอยู่ใน commu แฟนคลับใช่ป่ะ
อืม
แล้วทำไมต้องเลิกชอบศิลปินไปอะไรเงี้ยแต่ในมุมน้องตอนเด็กนะแค่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็เข้าไปวน loop ในสังคมแฟนคลับอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะ fade ออกมาดีกว่าแล้วหลังจากนั้นก็แค่แบบเหมือนฟังเพลงผ่านๆอะไรเงี้ย
แต่จริงเราว่าก็ยังชอบศิลปินอยู่หมายถึงว่ากับผลงานเขาก็ยังชอบแหละแต่แค่ว่าไม่ได้อยากเข้าไปเอี่ยวกับใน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 คอมมูนั้นอ่าเออ
อืม ใช่ ในคอมมูอืม ใน feel นั้นแล้วพี่โมล่ะ
คือเราอะมองว่ามีมีส่วนนะ
อืม
แบบมากๆคือยิ่งเห็นชัดในช่วงหลังเลยอะหมายถึงว่าเหมือนพอเคยเห็นตัวอย่างของการวางตัวที่ดีของแฟนคลับด้วยมันยิ่งทำให้เหมือนกับแบบเฮ้ยมันเสริมกันอะ
อืม อืม อืม
เรามองว่ามันเป็นการเสริมส่งเสริมกัน
อืม
เออยกตัวอย่างด้อมที่น่ารักที่เคยรู้สึกว่าแบบเคยเจอด้วย
อ่ะ
เออเช่นแบบอย่างนนทนนท์
อ่า
เออเรารู้สึกว่าการจัดการแบบทั้งแฟนคลับทั้งศิลปินอะ
อืม
มันกลายเป็นว่าอ๋อแฟนคลับก็แบบเหมือนให้เกียรติศิลปินศิลปินก็ให้เกียรติแฟนคลับแล้วพอเขาไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นเขาเหมือนเขาจัดการเขาจัดการกันดีมากๆแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอภาพที่มองไปแบบเฮ้ยมันกลายว่าด้อมนนทนนท์น่ารักจังเลยแล้วก็กลายเป็นคนก็จะเหมือนแบบเราว่าเขาเขาก็เอ็นดูศิลปินด้วยจากการที่แบบเออศิลปินกับแฟนคลับมันดูแบบน่ารักและเสริมกัน
อืม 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 อ่าฮะ อืม
อย่างเจฟเองช่วงนี้ก็เห็นมีมีเนาะมีเออมีเจฟมีอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเห็นผ่านตาบ่อยๆมันจะเป็นความน่ารักของด้อมนู้นด้อมนี้พอเป็นระเบียบมันจะดูแบบเอ้ยเหมือนศิลปินก็จะถูกชมไปด้วยเหมือนกันเราก็เลยมองว่าจริงๆมันก็เป็นถ้าเรียกว่าเป็นหน้าตาของแฟนคลับไหมอะเอ้ยของแฟนคลับ
อืม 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 เอ้ย หน้าตาของศิลปิน
ถ้าเป็นหน้าตาของศิลปินอะก็ใช่ในมุมของเรามัน reflect กันทั้งคู่เลย
อืม อืม
เออแล้วก็แบบพอเอาถ้าพูดตามตรงถ้าพอทำไม่ดีปุ๊บอะ
อืม
มันก็มีผลนิดนึง
อืม
เหมือนแบบเวลาคนจ้างงานหรืออะไรเงี้ยเรามองว่ามันก็คงมีส่วนที่ว่าแบบเพราะว่าอย่างที่บอกโอเคแฟนคลับเราจ้างพรีเซนเตอร์มาเพื่อบางสิ่งบางอย่างใช่ปะ
อืม
แล้วแฟนคลับก็เป็นลูกค้าแหละ
อืม
แต่ว่าพอร่วมงานด้วยเราเหมือนพอร่วมงานกับตรงนี้แล้วมันก็กลายเป็นว่ามันจะต้องดู impact อะ
อ่าฮะ
ว่าแบบเอ้ยถ้าจ้างมาจ้างคนนี้มาภาพลักษณ์ของมีเรื่องภาพลักษณ์ของแบรนด์หรือว่าแบบตัว
อืม
ลูกค้าก็คือตัวแฟนคลับอะไรเงี้ยเป็นยังไงเป็นแบบไหนด้วยอะเราว่ามันก็มี
อืม
reflect กันในเชิงของทั้งสองมุมนี้เลยเหมือนกันเออใช่เราเคยไปเจอแบบแฟนคลับแบบน่ารักมากอย่างตอนไปไปนนนนทนนท์ตอนนั้นไปเจอที่คอนเสิร์ตบังเอิญเจอกันคือรู้สึกว่ามันแบบมัน
อ่า
feel นะในมุมของแฟนคลับกันเองมันยังรู้สึกว่าหุยเขาน่ารักจังเลยอะแล้วพอเราชอบศิลปินเขามันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็นที่ปลอดภัยเหมือนกันนะ
อืม อืม
ที่จะรู้สึกว่าแบบว้าวเออแบบคงไปติ่งด้วยมันก็ดูแบบคงจะสนุกดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้ดีจังเลยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม อืม
เห็นหน้าเป็นตา แล้วก็เหมือนเคยไปทำงานตอนนั้นก็คือเหมือนแบบมีโอกาสได้ไปจัด
อืม
organize อะไรเงี้ย
อืม
เออเราก็ get นะเพราะถ้าสมมติว่าคือเราเข้าใจแหละทีมในฐานะทีมงานมันก็มีความต้อง
อืม
handle กับสถานการณ์หน้างานซึ่งก็จะมีแฟนคลับด้วยมีอะไรเงี้ยพอเจอ
อืม
part ที่เหมือนแบบโอเคมันมีกติกาของมันแต่พอแบบเหมือนถูกขู่มาจากอะไรบางอย่างเช่นแบบรับไม่ไหวหรอกพี่รับพวกหนูไม่ไหวหรอกเลยอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
<laughs> พี่ หนูจะให้พี่รับอะไร <laughs> คือมันก็จะมีความแบบอุ้ยเออมันนิดนึงนะ
อืม
นิดนึงมันเหมือนแบบก็ถูกแปะไว้ว่าเป็นแบบอยู่ด้อมนี้อยู่ด้อมนี้
อืม
ของศิลปินคนนี้แบบมันก็คนของกันและกันแหละในมุมเรา
อืม อืม
ในเชิงของผู้ว่าจ้าง
อืม
ผู้จัดหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะดูด้วยในมุมเรานะ
อืม
ประสบการณ์ล่ะเคยพบเจอประสบการณ์อะไรที่รู้สึกว่าแบบเหมือนพอเจอแฟนคลับแบบนี้แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยไม่ดีกว่าไหมมีไหมแบบ
เคยคิดจะติ่งวงหนึ่งละกันเพราะว่าตอนนั้นเพื่อนก็ชอบเออโดยส่วนตัวก็ไม่ไม่ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่อง toxic เท่าไหร่อะไรเงี้ยเออเพราะรู้สึกว่าเออชีวิตประจำวันหมายถึงว่า
อืม มันเหนื่อยแล้
เออแบบ
วอืมอืม
จะมาอยู่ใน part นี้แล้วกูยังจะต้องเข้ามาอยู่ในสิ่งที่ toxic อีก
เราไปติ่งคือหาความสุขแหละ
เออเหมือนเหมือนตอนนั้นอะมันเป็นรายการใช่ปะแล้วตอนนั้นเพื่อนก็ดูเพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยนะถ้ามึงดูนะมึงเมนคนนี้ชัวร์เออแล้วก็เลยดูไปถึงห้า
อืม
อี พี อ้าวเมนคนนี้จริงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตามละเออตอนนั้นก็ยังแข่งไม่เสร็จใช่ปะมันก็เป็นดราม่าเป็นระยะเป็นระยะอยู่แล้วใช่ปะ
ชอบ อืมอืม
ก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าวะถอยดีกว่าแล้วยิ่งพอแบบพอได้เดย์แล้วอะก็ค่อนข้างเยอะ หมายหมายถึงว่า
อืม ดราม่าเหรอ
เรื่องเออเรื่องดราม่าก็ค่อนข้างเยอะก็เลยรู้สึกว่าอยู่แบบฟังแบบห่างๆเป็นแฟนเพลงดีกว่าขอแบบไม่เข้าไปอยู่ในแบบการเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเข้าใจแล้วว่ามันเหมือนมันเห็นภาพแหละเห็นภาพแหละว่าฉันเหนื่อยแน่
อืม ใช่ฉันเหนื่อยแน่
ฉันเหนื่อยแน่ฉันแบบเหมือนพอมันเข้าไปอยู่ในวงมันก็อ่า part นึงมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอาจจะต้อง
ๆอืม
รับรู้
อืม
พอเราที่เนี้ยมันก็พาเรื่องเป็นเรื่องของโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
อืม
เออถ้าตัดได้มันก็แบบอาจจะแบบเราอาจจะสบายตัวก็ได้แต่ว่า
ใช่ ใช่
เราว่าข้อมูลแฟนคลับมันอยู่ในแบบสมมติอยู่ใน Twitter เยอะ
เออ เออ
แล้วมันต้องผ่านตามึงอะ
ใช่
แล้วมันก็เลยซึมเข้ามาเพราะแล้วความที่เราไม่อยากเห็นอะ
ใช่
มันก็อาจจะแบบคือพอเห็น
อืม
มันก็เห็นแล้วไงแล้วมันก็ดันแบบเข้ามาแล้ว
เออมันถึงถึงเราจะไม่เข้าไปยุ่งอะ
เออแต่ว่ามันก็รับรู้อยู่ดี
ยังไงเราก็มีก็มีก็มีอคติแล้วอะว่าแบบ
อยู่ดีเออ
ไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
เข้าใจนะเพราะว่าเรามองว่ามันก็เป็น commu อะเหมือนถ้าเราไปเป็นแฟนคลับเราก็คงอยากมีเพื่อนน่ารักน่ารักเหมือนกันเป็น
อืม
commu ที่น่ารักอะไรเงี้ย
อืม เออ
เออแล้วก็เลยเออก็เข้าใจนะมันจะมีความแบบกลัวแล้วค่ะอะไรเงี้ยอยู่เออ
อืม เออใช่
คุณก็เลยคิดว่าใช่เป็นหน้าตาแฟนคลับเราก็คิดว่าใช่เหมือนเออเป็นหน้าตาแฟนคลับอยู่ได้อ่ะ
ใช่ ผม เป็นหน้าตาของศิลปิน
ศิลปินอ่ะเป็นหน้าตาแฟนคลับแฟนคลับแบบเป็นหน้าตาของศิลปิน
แล้วผมอะเออ
เออคุณเข้าใจผมไงเพราะว่าเรารู้จักกันดีอยู่ตอนนี้ หน้าตาแฟนคลับ
เออ
แล้วไม่ใช่เป็นหน้าตาธรรมดาด้วย
เราหน้าตาดีเป็นพิเศษ
เป็นหน้าตาที่สวยของแฟนของแฟนคลับอีกแล้วของศิลปิน เออ
ใช่ประมาณนั้น
มันเป็นภาพลักษณ์แหละแล้วว่ามันก็เป็นภาพลักษณ์เหมือนแบบเอ้ยเราจัดการกันแบบไหนเราคุยกันยังไงระหว่างแฟนคลับเองศิลปินเองอะไรเงี้ยศิลปินพูดอุ้ยแฟนคลับฟังแล้วแบบทีมงานพูด
อืม อืม
บางทีก็อาจจะเคารพเคารพกันบ้าง
คือแต่พูดถึงแบบศิลปินพูดแล้วแฟนคลับฟังอะ
อืม
เคยเห็นมีมนี้ปะแบบ
อันนี้
แต่แบบแต่เป็นมีม
อ๋อ
ของ Red Velvet ที่แบบอ่าไอรีนอะแค่แบบ กลิบ โหแบบโคตรชอบอะแต่มันก็จะมีแบบกลุ่มแฟนคลับที่แบบว่ายังไงก็ไม่ฟังอะคิดว่าเรื่องนี้มันก็สามารถ relate ไปได้กับแบบอีกหลายๆเรื่อง
เราว่ามันน่าจะมีภาพของการแบบเหมือนที่เราเคยคุยกันมันแบบเรื่องของการ moment ด้วยไหมแบบหมายถึงว่าเพราะว่าเราอยากได้
อืม
moment แล้วเราก็เลยลืมแบบลืมทุกอย่างไปเลย
อืม อืม
เราเคยมีเหมือนกันว่าเหตุผลอ่ะมันมีเหตุการณ์ที่เราถูกยืนอยู่ในสถานการณ์นั้นที่เหมือนขู่ทีมงานละกันแต่ว่าเหตุผลก็คือแบบเพราะอยากอยู่ใกล้เพราะว่าอยากเห็น
อืม อือหือ
เออซึ่งถามว่าเราในฐานะแฟนคลับเราเข้าใจไหมเราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากอยู่ใกล้หรือว่าอยากเห็นอยากแบบเป็นที่เออเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่จดจำเหรอเออเออคือทุกคนอยากมี
อืม มี moment เออ
moment แหละแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าณตรงนั้นมันทำให้แบบเอ้ยคนทำงานทำงานยากขึ้นด้วยไหมหรือมันมีกฎมีกติกาตรงไหนที่มันทำให้ใครแบบใช้ชีวิตลำบากขึ้นหรือเปล่าด้วยด้วยสถานการณ์หรือเหตุการณ์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออเราว่ามันก็สะท้อนกันถ้าสมมติว่าแบบเราทำตัวไม่น่ารักเลยสมมติว่าแบบไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะแล้วเราในฐานะแฟนคลับเราทำตัวไม่น่ารักเลยแล้วมันก็ไปแบบทำให้คนอื่นแบบแย่สมมติว่าภาพจำเขาอะเขาไม่รู้จักเราไง
อืม อืม อืม
คือเขาไม่รู้จักเราแต่ที่เขารู้จักคือศิลปินแต่ละเออใช่คือพอเขารู้จักศิลปินสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ๋อแฟนคลับของ
แฟนคลับของ คนนี้ คนนี้อืม
อืมแฟนคลับของเป็นแบบนี้แฟนคลับของเป็นแบบนี้ภาพจำมันแบบเสียทั้งคู่
อืม อืม ถ้าถ้าถ้ามองมุมเล็กๆก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็อาจจะส่งผลเสียในระยะยาวหรือว่าแบบภายในอนาคตข้างหน้าที่แบบว่าผู้จัดเอ่ยอะไรเอ
อืมอืม อืม อื
่
ม
ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมนะก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่าผู้จัดจะมองเรื่องนี้เป็นแบบ first priority ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็น่าจะมีนิดนึง
ก็มอง engagement เป็นหลัก ใช่ไหม เราว่ามันแล้วแต่แหละว่า target เขาเป็นแบบไหน สมมติเขามองในเชิง engagement เขาอาจจะไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นก็ได้ว่าแบบเออจะเป็นแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการแบบร่วมงานกันด้วยยากไหม
อืม
หรือสมมุติแบบคุยกันแล้วยากมากเลย
อืม
เพราะว่าแบบดีลแฟนคลับลำบากเลยอะไรเงี้ยเราว่าก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะรู้สึกว่าถ้ามี option ที่ดีกว่า
อืม
ก็อาจจะเลือก option ที่ดีกว่าไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออประกอบประกอบกันไป
อืม
เราเองก็อยากให้น้องเราผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู มีคนอยากร่วมงานด้วย
อืม
เราเองก็คงเป็นอีกภาพหนึ่งที่ทำให้แบบส่งเสริมภาพลักษณ์นั้นให้กับเขาได้ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ในฐานะแฟนคลับ
เราก็พูดเรื่องแบบไม่ดีมาเยอะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะเป็นหน้าตาที่ดีก็หน้าตาดีอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าก็อยากจะเป็นหน้าตาที่ดีขึ้นของศิลปินล่ะ
อืม อืม
อืม
ก็ดีนะ <laughs>
ไม่หมายถึงว่าแบบ
ทำยังไงหรอ
เออเป็น feel แบบ how to
วิ how to ก็อาจจะยากจริงๆ แต่
อืม
มันเราว่าทุกอย่าง back to basic ทุกคนหมายถึงว่าให้เกียรติตัวเองด้วยแหละ
อืม
แล้วก็ให้เกียรติศิลปินเหมือนเดิมเลยเออ
อืม
ก็คือเราว่าถ้ามีกติกาอะไรก็เคารพกติกาแหละ เราว่ามันคือการเคารพกติกา แต่ถามว่าถ้าสมมติรู้สึกว่ามัน
อืม
unfair หรือว่ามันมีอะไรที่ต่อรอง มันทำได้นะ
อืม
เออมัน มันสามารถมีอะไรที่ไม่ถูกใจเราได้ สมมติไปงานอีเวนต์เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้อะ ทำไมถึงอย่างนี้ คือ เอ้ย โอเค เราอาจจะไม่ถูกใจ
อืม
แต่ว่ามันคือเขาเรียกว่า part นึงมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะนิดนึง มันคือการแสดงออกไป
อืม
เราไม่พอใจ ต้องบอกว่าเราไม่พอใจได้
อืม
เราไม่ชอบได้เหมือนกัน
อืม
รู้สึกโมโหได้
อ่ะ
แต่แค่ให้เรารู้สึกไว้ก่อนว่า โอเคตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่
อืม
เพราะอะไรด้วยนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าดีลกับปัญหานี้ยังไง สมมติบอกว่าทีมงานจะต้องแก้ปัญหาเนี้ยให้ฉัน
อืม อืม
อาจจะเดินไปแล้วพูดคุยกับเขาดีๆมากกว่าแล้วว่ามันอาจจะแบบมันคุยกันได้
อืม
ใน ในฐานะของผู้จัดงานเราว่า เอ้ย บางคนเขาก็ฟังจริงๆนะ
อืม
มันคงมีแหละคนที่ไม่น่ารักแล้วเราจะรู้สึกแบบ คุณพี่ฉันเป็นลูกค้านะเว้ย มันมี
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะเราแค่รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร
อืม
เก็บ ไม่ได้ ไม่ถึงเก็บกดนะ
เออ
เก็บเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปพูดหรือไปเล่าในเรื่องใน
เออ
ในพื้นที่ของเรา แต่ว่าดีลกับปัญหาตอนนั้นว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นได้มากกว่า
อืม
เช่นบอกว่า
อืม
เอ้ย ขอโทษนะคะ แบบมันสามารถทำแบบนี้ได้ไหม หรือกติกาเป็นแบบไหน สอบถามได้ไหม มันปรับได้อีกหรือเปล่า อะไรเงี้ย
อืม
เราว่ามันเป็นการแบบสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา พูดกันออกไปตรงๆ
อืม
โดยที่อาจจะแบบเก็บอารมณ์เอาไว้ก่อน อืมประนีประนอมกันหน่อย
ประนีประนอม
เราเข้าใจความโกรธของแฟนคลับมากๆ หรือว่าแบบทุกคนมีความต้องการเออแต่ว่าบางครั้งเฉยๆนะ
อืม
อันนี้พูดแค่ในบางกรณีเอา
อืม
fact เลยคือ staff ทุกคนบางทีไม่ได้รู้
อืม
ทั้งหมดอะ แล้วเขาไม่ได้สาอาจจะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีปัญหาอะไรแบบไหน
อืม
คือการ sync อัน อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของหลังบ้านที่เขาต้องไป sync กัน แต่ว่า remind ไว้ว่ามันเหมือนกับทุกคนอาจจะไม่ได้
อืม
อยู่ในหน้างานตรงนั้นเพื่อ support ความไม่พอใจของเรา
อือฮึ
ขนาดนั้นนะ part นึงมันก็อาจจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเขาอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้เราสามารถเดินออกไปเดินเข้าไปเพื่อถามเขาก่อนว่าแบบเขา
อ่าฮะ อืม
get ไหมอะว่าสิ่งที่เราเออแบบเจอปัญหาอยู่หรือรู้สึกไม่ดีอยู่คืออะไรอะไรเงี้ยเออมากกว่าแล้วก็แบบเออถ้าเขาเข้าใจแล้วเขาช่วยแก้ปัญหาได้เราว่ามันคือดีทั้งคู่
อ่าฮะ อืม อืม
แต่ถ้าเราไปมาถึงแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่คะมันแบบมันอาจจะดูแบบตกใจนิดนึงแล้วเราว่าบางทีถ้าตัว
อืม
staff ไม่รู้อันทีเนี้ยก็ไม่รู้จะทำไงอีก
อืม
เอออะไรเงี้ยเราว่ามันใจเขาใจเราด้วยอะไรเงี้ยเธอร่านี่ไงโดนวนกลับ
ยากจังเตงไม่ไม่ไม่อวยตัวเองเนาะก็คือคิดว่าเป็นคนใจเย็นในระดับหนึ่งใจเย็นมากมากจนบางทีแบบสามารถแบบอิกนอไปได้เลย
ใจเย็นธรรมดาหรือใจเย็นจนเริ่มจะชาดาดาดีดาดาใจเย็นจนโกมาอาอาจะขับไป
ไม่เป็นไรไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่า
อุ๊ย
<laughs> เออก็เป็นคนใจเย็นในระดับหนึ่งถ้าสมมติว่าแบบเออมีปัญหาแล้วแบบว่าคนเริ่มโวยวายกันอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นฝ่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนั่งฟังเกิดอะไรขึ้นเหรออะไรเงี้ยแบบฮะ
อืม ไม่ทัน
เออแบบฮะอะไรอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับใครอะเข้าใจปะ
เออเออเราด้วย
อ๋อแบบว่ากำลังจะตีกันเหรออ่ะเดี๋ยวถอยหนึ่ง step อ่ะยืนฟังถ้าสมมติว่าก็เคยก็เคยแบบเจอแบบว่าเหมือนเหมือนเขาก็เคลียร์กันไม่ลงตัวอ่ะฝั่งนี้ก็ร้อนฝั่งนี้ก็พยายามอธิบายแต่ฝั่งนี้ก็ยังร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเขาแบบเริ่มแบบว่าถอยกันออกมาเนี่ยเออ
เออ อืม อืม
เราก็ถึงจะแบบไปคุยกับฝั่งโน้นแบบด้วยความประนีประนอมว่าแบบเออจริงๆแล้วมันมันทำอะไรยังไงได้บ้างในการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วเป็นคนสาย
อืม
soft อะ
ว่าดูเกือบไม่ออกแน่
เออ เอา แต่ว่าแบบถึงถึงหน้าตาจะดูเป็นคนแรงแต่จริงๆ
อืม ก็แรง
ก็แรง แรงในหัวเออแต่จริงๆเป็นคนแบบใจเย็นมาก
อืม
ถึงมากที่สุดขี้เกียจปะทะมันใช้พลังเยอะอะ
เออใช่จริง
อืม
แล้วเราไปติ่งอ่ะคือถ้าสมมติอยู่ในที่ที่ร้อนอ่ะ
อืม
โอ้ยจะเป็นลมอยู่แล้วฉันไม่มีแรงไปกะในการไปแบบไฟแน่นอนอ่ะ
เออฉันจะไม่
เออเข้าใจ
อืม
เรื่องขยะเหมือนกันเนี่ย
เอ
<laughs> พูดถึงเวลาไปติ่งเออแต่ว่าแบบเข้าใจเรารู้สึกว่าบางผู้จัดบางคนก็น่ารักมากๆเลยนะหมายถึงว่าเขาก็จะพยายามดูแลเท่าที่เขาสามารถทำได้เราเราเข้าใจว่าแบบเออบางทีเขาอาจจะคิดไม่ครบอะแบบ
อ อ่ะ อืม อืม อืม
จัดงานข้างนอกร้อนมากๆเลยอะ
จริง
มีพัดลมให้หนูสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยเนี่ยไปล่าสุดใช่ปะที่ไปงานเปิดตัวของอีเวนบอยเออเขาแจกเขาแจกอะไรหรอวะพัดก็ถือว่าจัดการได้ดีในระดับหนึ่งคิดว่าแบบเป็นของแจกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยถูกต้องใช้ได้ประโยชน์เพราะว่าให้กูรอข้างนอกเออมีพัดให้แบบพัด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 รอ
เออ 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 เออตอนไปงานฉันก็แจกผัดกับน้ำ
เออเห็นปะก็ถูกต้องนี่ถูกต้อง
แต่ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนอยู่ดี
อืม
แต่เราว่าเหมือนกับเราว่าทีมงานน่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคิดภายใต้ condition เงื่อนไขนิดนึงว่าแบบเอ้ยด้วยด้วยอะไรด้วยพื้นที่แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างแบบคิดคิดในฐานะของแบบแฟนคลับด้วยก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยคิดนิ่งรบกวนแจกยาดมพัดถ้าเกิดว่าจัดงาน
อืม
outdoor <laughs> มันเหนื่อยอะแบบเออมันมันเหนื่อยจริงๆอะอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม เป็นไม่ได้แจกน้ำเย็นแจกผ้าเย็น
แจกผ้าเย็นเออ
เออ
มันมีคนแบบ เป็นลมเป็นลมเป็น
ใช่เป็นลมเป็นลม
เป็นลมเป็นแรง
เออเป็นลมเป็นแรงก็ย้อนกลับไปอีกตรงที่แบบว่าถ้าจะไปเร็วหรืออะไรก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม เออทุกคนดูแลตัวเองด้วยเพราะว่านั่นแหละมันไม่มีใครมาดูแลเราได้ดีเท่าที่เราดูแลตัวเองรวมไปถึงภาพลักษณ์เรื่องของแบบความสะอาดอีกเอาจริงเรา
เออ อ่ะเรื่องความสะอาดอืม
เราไม่ค่อยเชียร์เรื่องแบบเรื่องขยะอะ part หนึ่ง
อืม
หมายถึงว่าคอนเสิร์ตอาจจะเจอบ่อย
แต่ว่าก็จะมีคอนเสิร์ตที่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะไปโซนผู้จัดละกันแบบว่าอันนี้เข้าข้างผู้จัด
เออ อืม
<laughs> ว่าแบบจัดงานได้ดีแล้วก็แบบเก็บขยะแบบได้ดีอ่ะเออ
เออหมายถึงมีมีระบบในการช่วยเก็บขยะ
ใช่ใช่ อาจยก
อำนวยความสะดวก
ขอขอยกตัวอย่างงานนี้ละกันเป็นงานเป็นงานใหญ่ก็คือ
อืม อืม
Rolling Loud
อืมอืมอืม
อืมฉันไปมาปีที่แล้วใช่ปะ
อืม
คือ คือทุกคนแบบจะเห็นแบบขยะแบบเยอะมากอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าเขามีทีมเก็บขยะตลอดเวลาเออ
แต่เราเรื่องเล่าจัดแถวทะเลปะ
ไม่ไม่ไม่เออเขาเป็นพื้นที่ของเขาอะ
ไม่ไม่ใช่ปะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วแบบขยะคิดรู้สึกว่าเขาแบบมีมีมีจุดให้ทิ้งขยะเยอะใช่ปะแล้วอย่างที่สองอะเขามีคนเก็บขยะตลอดเวลาใช้คำว่าตลอดเวลา
อืม อืม
เออก็เหมือนอ่ะเคลียร์ปุ๊บไปนู่นเคลียร์แล้วก็ส่งต่อส่งต่ออะไรเงี้ยมันมันก็เหนื่อยสำหรับแบบคนเออเออใช่ซึ่งรู้สึกว่านี่คือการเตรียมตัวที่แบบดีอะ
คือผู้จัดต้องเตรียมอะ เราว่ามันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของผู้จัด
เออ อืม
part หนึ่งแหละเออเข้าใจนะคือเราอะขอแค่แบบจัดเออจัดที่ทางไว้ให้แบบ
อืม ใช่
ให้มันง่ายอะเอออำนวยความสะดวกให้เราหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าใน
อำนวยความสะดวกเออ อืม
part ของการดูแลตัวเองก็แบบเออก็หยิบไปทิ้งหน่อย
เออใช่หยิบไปทิ้งก็ดีแต่ว่าเราโรลลิ่งเราอะเห็นอะไรแบบตกลงพื้นรู้วะวิก
<laughs> เออ
เต้นยังไงปั๊บปั๊บปั๊บ
แต่อย่างนั้นแหละ
<laughs> คิดว่าจะใช่เออ
เออแล้วมันก็เป็นภาพลักษณ์สมมติว่าเอ้ยโอเคก่อนมาเรียบร้อยมากเลยฟังกันเรียบร้อยจบปุ๊บอ่ะโอเคเคลียร์ไปเรียบร้อยเออแบบ
อืม ใช่ ก็คนละไม้คนละมืออะไรที่ตัวเองหยิบหรือไม่ก็แบบไม่ไม่ต้องหยิบของคนอื่นก็ได้หยิบอันที่ตัวเองแบบไอ้นี่มาเออถ้าแบบมันไม่
เอาของตัวเองอ่ะเออ ก็พอ รับผิดชอบตัวเองก่อน
เออมันไม่ได้หนักหนามากก็แบบว่าเก็บกลับไปหน่อย
ใช่แล้วก็แบบ
เออ
แปะชงแปะชื่ออะไรเงี้ยก็ <laughs> นั่นแหละเก็บได้ก็เก็บ
อืม
ไม่แปะจะดี
อืมไม่แปะจะดี
เออไม่แปะจะดี อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบแล้วมันก็คือภาพลักษณ์นั่นแหละถามว่าเป็นภาพลักษณ์ไหมมันก็ภาพลักษณ์อะเออ
เออ อืม อืม
เรื่องภาพลักษณ์จริงๆทั้งนั้นแหละมันก็หน้าตา
อืมเพราะว่าไอ้แปะที่อ่ะเคยเห็น ตอนไปไปดูหนังละกันเออแล้วมันก็มีแบบอ่าศิลปินที่ต้องไปแบบรอบรอบพิเศษของเขาอ่ะเออแล้วก็มีแฟนคลับแบบมาแปะแปะไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนตอนนั้นก็เห็นแฟนคลับยืนแล้วแหละเออแล้วออกออกจากโรงหนังอีกทีหนึ่งอ่ะก็คือสลายตัวกันแหละแต่ว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือ
ที่แปะอยู่นั่นแหละที่พื้น
ที่แปะอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอืมเก็บนิดนึงก็ดี
อืมอืมเข้าใจนะ
อืม ไม่ก็เข้าใจแหละว่ามีคนทำความสะอาดอ่ะอืมแต่ว่า
แต่เราว่าใจเขาใจเราจริงๆนิดนึงคือมันแบบว่า
จริง
ถ้ามองในอีกภาพมันคืออ่ะสมมติมันคือขยะเหมือนกันเอาวางของไปอะไม่เอาไว้อะ <laughs> ใช่ปะเออ
จริง จริงแต่ที่รับไม่ได้ที่สุดอะคือของที่จองอะเป็นการ์ดศิลปินอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าพี่พี่ชอบเขาจริงเปล่าทำไมพี่ถึงวางพี่ถึงวางเขาไว้ตรงนั้น พี่พี่จะยอมให้เขาโดนเหยียบเหรอ
พี่เอาน้องไปด้วย
อืม
พี่เอาน้องไปด้วยครับ
จริงครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่
สะเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับศิลปินคนโปรดของเรา
ให้กับศิลปินของเรา ใช่หรือถ้าใครแบบเคยเจอแบบเรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้
มีอีก
อะไร
เปล่าหมายถึงว่าภาพที่ชอบเคยเห็นเวลาวิ่งตามตามที่สาธารณะ
อืม Oh my god ดิเพิ่ง
เคยตกใจฉันเคยตกใจฉันพูดจริง
คือบางทีอ่ะคนอื่นเขาไม่รู้ไงว่ามีศิลปินมาบางทีมันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะอุปทานหมู่ได้
เออ อุบัติเหตุ ด้วยอุบัติเหตุด้วยค่ะคือฉันกังวลเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักแล้วคือภาพมันคือแบบนึกออกปะ
อุบัติเหตุด้วย อืม ฝูงซอมบี้
ฉันตกใจมากฉันกลัว
เฮ้ยฉันขอพูดอันหนึ่งได้ไหม อันนี้จะอาจจะ mention ถึงคนคนนี้ได้เลยซึ่งฉันรู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างอันตราย
เออ
แค่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขามีการแจกหรือมีการแบบอะไรก็ตามที่มันฟรีอะเรารู้สึกว่าทำให้มันเป็นระเบียบ
มันจะจะเร็วขึ้นด้วยทุกคนเราว่าทุกคนจะได้เท่าเท่าเทียมกัน
จะดีมากๆใช่อะ เออ ใช่
เออแล้วว่าก็มันก็เรียบร้อยขึ้น่
ใช
คือเราแค่กลัวอย่างที่บอกแหละเวลา
อืม
เราเคยเจอแล้วแบบทุกอย่างมันวิ่งไปแล้วฉันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย
เออ
ฮะนี่คืออะไรแบบเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งสนามบินหรือแบบ
อืม อืม
คือมันก็เริ่มขยายวงอะอย่างที่บอกคือเขาจำเราไม่ได้เขาไม่รู้จักเราเขาจำแค่ว่าคนนี้มาหาใคร
อืม ใช่ ใช่
เออ
เออ
คนนี้มาหาใครนะอะไรเงี้ยอันนี้ใครมานะคะโอเคแล้วเขาก็ไปจำชื่อศิลปินเราแล้วก็แบบอุ้ยเนี่ยวันนั้นฉันไปสมมติกลับบ้านไปเล่าฉันไปเจออันเนี้ยแหละแฟนคลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมากเลยเราก็แบบอืม
อืม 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 เขาก็อาจจะผ่านไม่ชอบแบบศิลปินเราไปด้วยเลย อืม
อืมนั่นแหละแต่ก็นั่นแหละพอเป็นระเบียบมันก็เป็นอย่างที่เป็นอย่างที่เจี๊ยบบอก
อืม
ที่เจี๊ยบและเพียรและคุณพี่คนนี้
<laughs>
บอก
เออ
เราว่ามันก็คือมันกลายเป็นว่าทุกคนจะได้เท่ากันจากจากที่มันดูแบบจัดการไม่ได้มันก็จะอาจจะแบบช่วยให้ทุกอย่างมันโฟลว์มากขึ้นทุกคน่ก็ได้ถ่ายรูปทุกคนก็ได้เห็นน้องทุกคนก็ได้เจออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
อืม ใช ใช่อืมถ้าถ้าอันไหนแบบมันเป็นระเบียบได้ก็รบกวนทุกคนแบบเป็นระเบียบกันนิดนึงอ่ะเอาจริงๆก็มีก็ก็ก็มีเรื่องพูดอีกนะ
เออ ใน culture เรา อ๋อค่ะ
พอพอมันมาถึงอันเนี้ยถ้ามันจะต้องเป็นระเบียบเข้าแถวอะการจองให้เพื่อน
อันนี้ค่อนข้างพูดยากนิดนึงนะประเด็นนี้เออ
เอออืม
จองให้เพื่อน
ใช่
คือจริงๆถ้าพูดตอนนี้ก็คือนี่นี่ไม่รู้สึกว่าแบบไม่ได้ซีเรียส
อ่า
เออหมายถึงว่าก็ปกติเข้าใจเวลาแบบเวลาเราเห็นแบบขอโทษนะคะมากับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็เก็ตนะก็จะเออก็เวลาไปติ่งเขาคงอยากไปกับเพื่อนแหละหรืออะไรเงี้ยเออ
อืม อืม อ่า อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าร้อยคนแรกอ่ะร้อยคนแรก
แต่อันนี้มันต้องแล้วแต่กติกาแหละถ้างั้นมันคือการเคารพกติกา
อ่า โอเค โอเคได้ได้
เออมันจะแยกกันเรื่องแบบว่าเฮ้ยกับเพื่อน
อืม
เออแล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกติกาที่ทางแต่ละคนแต่ละที่แต่ละผู้จัดแต่ละแต่ละงานวางเอาไว้ถ้าบอกว่าหนึ่งร้อยคนแรกที่แบบต้องต้องแสดงตัวเท่านั้นอะแค่นั้นจบ
อืม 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 อืมโอเค
อืมประมาณนั้นในมุมเราแค่นี้
โอเคได้
สรุปได้เลยอันเนี้ย
อืม
ว่าใช่ภาพลักษณ์
ถูกต้องปิ๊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 ง
ส่งเสริมกันเหมือนมูเตลูหูหูหู อีกแล้ว
ขยันร้องเพลงเนาะ ขยันร้องเพลงเนาะเตง
ครับ
เรื่องราวก็จะประมาณนี้แหละว่า
อืม
จริงๆแล้วแฟนคลับก็คือหน้าตาของศิลปิน
ก็คือถ้าพูดในเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวเราทั้งคู่มองว่าใช่มีผล
อืม ใช่มีผลสุดๆก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นหน้าตาที่ดีของศิลปินพูดไปแล้ว
แต่ว่าเราสามารถเดินออกจากบ้านแล้วเป็นหน้าตาที่ดีได้เลยเราเป็นหน้าตาที่สวยได้ทันที
ใช่ ใช่เราจะพูดอีกว่า
เราสวยเราเป็นหน้าตาที่สวยของศิลปิน
ชอบความแบบอ่านเมลไปด้วยแล้วก็แบบ
<laughs>
อ่านเมลไปด้วยแต่ก็ยังพูดอยู่เออ
อีเมลเข้าพอดี
เออมาติดทักกินเวอร์นี่มีการเลื่อนเลื่อนเช็คด้วยว่าพูดอะไรวะ
มีอะไรอยากพูดอีกไหม
อี ก็ก็ไม่มีก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นคนที่น่ารักของสังคมเออแต่แต่ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ถ้าอย่างน้อยแบบสังคมเราน่ารักขึ้น
แล้วว่าคอมมูน่ารักขึ้นมันก็อาจจะอยากให้ทำเขาเรียกอะไรนะทำให้คนน่ะ
เออ อืม
มาแบบมารักศิลปินของเรามากขึ้นเพราะว่าแฟนคลับน่ารัก
อืม อืม เออมีความรักก็ดีกว่าความเกลียดปะวะ
ก็นั่นแหละมีคนเอ็นดูย่อมดีกว่า as much as we can กันนะทุกคนแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเอ้ยทุกๆความรู้สึกหรือความไม่พอใจหรือความโกรธอ่ะมันมีได้
ใช่ ใช่ อืม
แหละแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราแสดงออกมันแบบไหนเนาะ
ใช
เออถ้าเราแสดงออกแบบด้วยความสุดท้ายแล้วถ้าเราเคารพคนอื่นแสดงออกอย่างน่ารักมันก็มีภาพของศิลปินที่ติดกระเป๋าเราไปหรืออะไรอย่างเงี้ยไปด้วยเหมือนกันก็อยากจะแบบว่าเดินไปแล้วก็มีคนโอ๊ยแฟนคลับน้องคนนี้น่ารักจังเลย
่ อืม อืม อืม
ชมาจ้า
<laughs>
อย่างเงี้ย มีน้ำใจกับคนนี้หรือแบบช่วยเหลือคนนั้นแล้วก็อ๋อหนูมาดูใครลูกอ๋อหนูมาดูคนนี้เป็นแฟนคลับคนนี้ก็มีโอกาสก็ขายอีกโอ้หนูนี่น่ารักจริงๆเลยนะเหมือนศิลปินเลยจ้ามาจ้าคุณป้า
อืม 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 เออ เออ
อย่างเงี้ย
<laughs> เอออะไร feel ละเออ
เข้าใจไหมเออมัน feel feel นี้เนี่ย
อืม
สถานการณ์จริงทั้งนั้น
เออก็ถ้าใครมีเรื่องที่เคยประสบพบเจอทั้งดีและไม่ดีอะไรเงี้ยอยากจะมาแชร์กันก็สามารถมาแชร์ได้นะคะหรือว่าใครมีความเห็นต่างอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
มากๆค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่น่ารักที่สุดในโลกนี้แต่ว่าเราก็น่ารักที่สุดในใจเธอเอ๊ะ
เอ้ยซาราอินไงยอ
ไป
เอ้ย ไปเกาหลีด้วย
อันนี้โดนเก็บ อี พี นี้โดนเก็บค่าลิขสิทธิ์ไปแล้วกว่าแปดแสนบาท
เออ โอเคเราเรามาดูกันดีกว่าว่า อี พี หน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร
เย้ สั่งในไหน
และ ผู้เข้าชิงนั้นก็คือ ไม่สิและผู้ชนะนั้นก็คือจึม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  และ สิ่งนั้นก็คือ
อันนี้เหมือนเคยพูดไปแล้วนิดหน่อยเลยอะศิลปินจ๋าอย่ามีแฟนนะ
เอออย่ามีแฟนนะ
เหมือนเคยพูดไปแล้วใน อี พี คู่ชิปเลยอะ
อ่า เออเออเออ
แต่ว่า พูดได้อีก
ได้พูดได้อีกอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ เออเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาคุยกันนะคะเรื่องศิลปินจ๋าอย่ามีแฟนนะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเราจะห้ามเขาแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบา
เสื้อสวยไหม
ยอุ๊ยต้องพูดอย่างนี้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ปิ๊งปิ๊ง
ให้พวกเราด้วยนะ
เย
เย้
อาจจะ spoil ก่อนวะ
้ ป่าเสื้อสวยไหม
อวดส่งท้ายเออเดี๋ยวอันนี้เราก็มีคุยเราคิด topic ไว้แล้วว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องมี merch ของศิลปินหรือไม่
ฮ่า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 
ใช่ อวดอวด อวดอวดอวด เสื้อโคตรเท่